สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวิธีการเข้าระบบยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับสำหรับใครที่เข้าแล้วไม่ได้สักทีนะครับ อันดับแรกนะครับ อัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนนะครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับ ค่อยใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ใส่เพื่ออะไรนะครับ ใส่เพื่อรับรหัส โอ ที พี นะครับในการยืนยันเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เรากดขอรหัส โอ ที พี นะครับ จากนั้นก็รอ เอส เอ็ม เอส นะครับ ในการส่งเข้ามานะครับ เราก็รอ เอส เอ็ม เอส แป๊บหนึ่งนะครับผมอ่า เอส เอ็ม เอส เป๋าตังมาแล้วนะครับ เราก็เอา เอส เอ็ม เอส เนี่ย โอ ที พี มาใส่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดข้อมูลถัดไปนะครับ ข้อนี้จะเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขของการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผม เราก็อ่านรายละเอียดนะครับ อ่านรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนอ่านให้หมดนะครับ อ่านให้ครบทุกตัวอักษรนะครับผม พออ่านเสร็จนะครับ ง่ายๆ กดข้าพเจ้ายอมรับข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดตกลงนะครับ ต่อมานะครับ ระบบก็จะให้เราสร้างพินนะครับ เราสามารถสร้างพินนะครับ พินนี้สำคัญมากนะครับ ในการจะจ่ายเงินร้านค้า เราต้องกรอกรหัสพินนะครับ เงินถึงจะตัดในบัญชีเป๋าตังนะครับ เงินถึงจะเข้าบัญชีร้านค้านะครับผม ในที่นี้ผมตั้งง่ายๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็แล้วกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการจดจำนะครับ ใครจะตั้งยากกว่านี้ก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลยนะครับผม เข้าสู่หน้าจอนี้นะครับ เป๋าตังนะครับ แอปพลิเคชันที่เราจะใช้ต่อในเมนูนี้คือ G Wallet นะครับผม ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการร่วมโครงการของรัฐบาลทั้งหมดนะครับ ทั้งเป๋าตัง ทั้งเราชนะ ทั้งคนละครึ่งนะครับผม พอเข้ามานี้นะครับ เราต้องเปิดใช้งาน G Wallet ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานในกระเป๋าตังได้นะครับผม กดเข้าใช้งาน G Wallet ได้เลยนะครับผม พอกดมาแล้วนะครับ จะเจอข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้งานของ G Wallet นะครับผม เราสามารถอ่านข้อมูลนะครับ เงื่อนไขต่างๆได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ กดตกลงนะครับผม ก็จะเข้าสู่ข้อมูลการให้ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลบุคคลนะครับผม อ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ยินยอมนะครับผม แค่นี้นะครับ ระบบก็จะเข้าสู่ G Wallet ซึ่งจะเป็นการยืนยันตัวตนมี สอง แบบนะครับ ผ่านกรุงไทย ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย เน็ก และก็ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ง่ายๆเลยครับ บัตรประจำตัวประชาชนเป็นการยืนยันที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ กดที่เมนูยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนได้เลยนะครับผม กดมาแล้วนะครับเขาให้เตรียมข้อมูลนะครับ รูปถ่ายนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะครับ เราก็เอาบัตรประชาชนมานะครับ เตรียมรอสแกนหน้านะครับผมพอเรากดนะครับ ระบบจะให้เรายืนยันเบอร์มือถือเพื่อรับ โอ ที พี นะครับ เราก็กดยืนยันเลยนะครับ ระบบจะส่ง โอ ที พี ไปที่มือถือเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้ทำการสแกนใบหน้านะครับผม เราก็สแกนเลยนะครับ เริ่มต้นสแกนใบหน้านะครับผม กดที่เมนูได้เลย อ่ะ ผมลองสแกนใบหน้าดูนะครับ อ่ะ ลองขยับเข้ามา อ่ะ ได้ไหม ไม่ได้ เข้าไปอีกครับ อ่า ผมจะลองนะ เขาบอกกรุณากระพริบตา เราก็ต้องทำตามเขาเลยนะครับผม อ่ะ ได้ไหม เดี๋ยวใช้เวลาหน่อยนะครับผม บางคนหน้าไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ นี่พอผมสแกนหน้าเสร็จนะครับ ระบบจะบอกว่าสแกนใบหน้าสำเร็จแล้วนะครับ ผมสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน G Wallet ได้นะครับผม ผมก็กดตกลงนะครับผม อ่ะ ถ่ายหน้าจอนี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ G Wallet นะครับ ผมกดไปที่เมนู G Wallet ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอนี่ของผมใช้มาตรา สามสิบสาม เราละกันนะครับ ก็จะใช้สิทธิ์ในตัวนี้ได้นะครับ ตอนนี้รับเงิน หนึ่งพัน นะครับ ผมกดใช้สิทธิ์ดู อ่า นี่เงิน หนึ่งพัน มาแล้วนะครับ ผมก็สามารถใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับ ยัง ยังไม่โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถไปโหลดแอปพลิเคชันมานะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนแบบที่ผมแนะนำนี่แหละนะครับผมก็จะใช้งาน G Wallet ได้ แล้วก็ใช้เงินในกระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็ไปซื้อของ ที่เราต้องการตามร้านค้าที่ร่วมรายการได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ